อะ ขี้ดื้อ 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 โอ้ย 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 มันเป็นอะไรอะ มันคันอะ มันอะ ไม่ยอมให้ตัดนะขนน่ะ หืม โอ้ย ทำความสะอาดพี่น้อง บ่ได้อาบน้ำแต่ปีกายนี่ ใช่ไหม <laughs> เอาที่สบายใจเลยครับ เอ้ย เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอาที่สบายใจ เอา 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 บักหล่า เออ อารมณ์ดีเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ฮ้อนน่ะ เนี่ย คันมาอยู่จังซี่นั่น อารมณ์ดี ตึ๊ด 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 เอ้ย จูเสียวมือจังเลยนะโม อารมณ์ดี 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 โอ้ โอ้ มันจะตกเก้าอี้ได้บักล่ะ มันจะตกเก้าอี้ค่ะ โอ้ นั่น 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 โอ้ย กายกรรมเปียงยางหน่อยตัวนี้ ใช่ไหม เอ้ย โอ้ ว่าเขาเล่นน้ำ จับกล้องนำกับว่าท่านพี่น้อง ลูก ชุ่ม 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 เสียวเล็บ ตึง ตึง เล็บคม คมเด้อ เล็บคมมากแล้วเนี่ย เนี่ย อ้อ นั่นโดนแล้วพี่น้อง นั่น ไปว่าตัว ว้าย ได้แผลมือขวาด้วย มือนี้ยังว่าสิล้างถ้วย โอ้ย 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 ตายแล้ว แรมโบ้ โอ้ อุตส่าห์ระวังพี่น้อง ได้แผลจนได้ โอ้ย ลูกนี่ ไอ้โผดวัดซะบ่ พูด พูด พูดน่ะ อาย เอามันไปอยู่วัด ไปไหม เอ้ ได้แผลเลย เนี่ย เห็นไหมนี่ บ่สน บ่สน เห็นไหมมือแม่นี่ เห็นไหม ไอ้ขางกกเล็บเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย <laughs> ยังหายแผลหายากยากกันถืกเล็บเพิ่นน่ะ โอ้ย แรมโบ้เอ้ย ไม่เอา ไม่เอาหรอก ถุงทอง นี่เห็นไหมนี่มือแม่นี่ เห็นไหมฝีมือแรมโบ้เนี่ย ฝีมือแรมโบ้เห็นไหม ห้ามหาว จัดการแรมโบ้เร็ว ดูที่นี่ หืม เหม็น ไหน แรมโบ้มันกัดแม่ มันข่วนแม่ ไปอยู่วัดเลย อุ่น เอ้ย ยังเก็บกัดไปแทะ เอา พอ นั่น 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 พากันกัดดึงเมิด อันใดกะพัง จึ๊ก <laughs> สมน้ำหน้ามึง จึ๊ก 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 แกงเอ้ย แกง กัดดึงออกมาให้มันพัง โอ้ย พี่น้องจ้า คลิปนี้คือไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม นี่ไปล้างอันแผลก่อน ล้างมือเพิ่นกัดนะ มือเพิ่นข่วนน่ะ โอ้ย เอาเข้าไปลูก ไปมุด กัดหูตู้ หูตู้พัง ไปละจ้า ขอบคุณจ้า